เตรียมนะครับ อย่าลืมนะครับ ไอ้มือซ้ายเนี่ยเราใช้แค่นิ้วโป้งรองนะครับสี่นิ้วไว้ข้างบนให้เหมือนเป็นโค้งๆอย่างนี้นะอ่าแล้วไวโอลินไปทางซ้ายอย่างนี้นะครับสำคัญคือ shoulder rest ให้อยู่บนไหล่นะครับอย่าอย่าไหลมาอย่างนี้ให้อยู่อย่างนี้นะครับอ่าแล้วหันหน้าให้คางแตะอันนี้นะครับปึ๊บคันชักแตะสายหนึ่งคันชักจะเอนไปข้างหน้าสี่สิบห้าองศาประมาณนี้นะครับแล้วปลายจะชี้ไปข้างบนชี้ออกนอกนอกตัวประมาณห้าองศานะครับเมื่อเราเตรียมปุ๊บสามสี่สีลงหนึ่งสองสามเนี่ยสีมันธรรมดาพอจังหวะที่สี่ยืดแขนตรงยืดนะครับถ้าเราโฟกัสที่แขนเนี่ยไอ้ตรงนี้จะโอเคนะครับเราไม่ต้องมานั่งมองเนี่ยเนี่ยอ่าปึ๊บแบบที่หนึ่งคือเสียงมีนะปั๊บแตะนะครับข้อศอกอยู่ล่างๆอย่างนี้ห้ามยกขึ้นอย่างนี้นะอ่าอ่าแบบที่สองเสียงลายกข้อศอกสีลงอย่างเดียวปั๊บเวลายกนึกถึงข้อมือนะถ้าเรานึกถึงนิ้วมันจะยกอย่างนี้ใช่ไหมครับพอเรานึกถึงข้อมือเราจะงออย่างนี้อ่าปึ๊บนะครับอ่าแบบที่สามลงมีปั๊บแล้วสีขึ้นงอข้อมือนะปลายออกข้างนอกนะครับลง
เจ็บแล้ว
ขึ้น
จะกลับบ้าน
อ่าลายกข้อศอกขึ้นลงขึ้นนะครับอ่าลงลาขึ้นมีแบบที่เท่าไหร่แบบที่ห้าปั๊บหุบขึ้นยกหุบอ่าลงมีขึ้นลาปั๊บยกหุบยกอ่าจำได้ไหมครับนะเก่งงงไหม